ที่นี่เขาเล่นไพ่นกกระจอกกันด้วยเหรอ วาย โอ้โห รูปภาพสไตล์บ้านผีเลยมีเบลอหน้าด้วย
อุ๊ย
นี่ไง เธอเป็นใครกันแน่ ราตรีสวัสดิ์
มี footage เฮ้ย
วาย
อุ๊ย
อุ๊ย
นี่ใคร
แล้วมาเตือนอะไรตอนที่มัน jump scare พอดี ข้างหน้าตรงนั้นมี มีข้อความอะไรบางอย่างเป็นภาษาจีน เขาเขียนว่า ออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วจะออกไปไหน โอ้ my god มีใคร โอ้โห
โอ้
อยู่ดีๆก็มีมรสุม อยู่ดีๆก็มีลมพัด เหมือนยายเอาลูกแก้วมาให้เล่นเพิ่ม นี่ไง เราลองดูข้างใต้นี้ดู ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
โอ้โฮ
ไม่มีเฮ้ย
โอ๊ย
ของตกเหรอ?
ไอ้หนูเอ้ย เฮ้ยลูกแก้วตกหมดเลย ว้าย
โอ้โฮ
ไอ้บ้าตู้ล้มเกือบโดนหัว ยาย ยายจ๋า ทำไมไฟมันเปิดอยู่ล่ะยาย
อุ๊ย
นั่นใครน่ะ
หน้าคุ้น ๆ นะ
ยาย เดินมาด้วย เปิดไม่ได้อะ ยาย ขอยายอยู่ด้วยสักคืนได้ไหมหลานเอ้ย โอ้ย แล้วมาซ่อน ถามจริงยายไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ย แล้วใครเปิดเฮ้ย
อุ๊ย ปิดเองด้วย
ว้าย
อุ๊ย
ยายอุ้ย ว้ายอะไรอะไรมากันนะเอายาย
ว้าย
เราสามารถดูกล้องวงจรปิดของพี่ยามได้นะ โอ้โห มันยังอยู่ชั้น มันยังอยู่ชั้นสองอยู่เลยนี่น่าจะเป็นหน้าห้องฉันแน่ๆ เฮ้ยโอ้ยดูปากฉีกไปถึงใบหูแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่
ว้าย
จบ เสร็จ ว้าย
ว้าย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่จบดี
ทำไมอ่ะ
วิ่งหนีมาก่อน
อุ๊ย
อย่าบอกนะ ว่ายาย
โอ้
โอ้โฮ ตามติด
นอนด้วยจ้าไอ้หนู